ผมเพิ่งสังเกตครับ X Series นะครับบัตรแรกนะครับ ตัวนี้เขาไม่นะ เป็นปี 2021 หรือ 2021 นะครับ ผมเห็นที่แรกไอ้ผมก็คิดว่า อ๋อ คงใสจะเป็นแปลงหนามาใหม่รถบ่ได้หนาจะบ่ได้เดิมนะครับ อาจจะบ่ได้เดิมในความคิดมอนะครับ เพราะว่ามันเป็นหนาของ MU-X นะครับ ตัวนี้คือหนา MU-X นะครับ ผมเลยมายืนเปรียบเทียบอีกตัวหนึงครับ อันนี้ก็ X Series กัน แต่ว่าปี 2014 นะครับ อันนี้คือการแตกต่างนะครับ แม้กระทั่งต่างอยู่เห็นบ่ จอดเรียงกันนะครับ อ๋อ ผมเพิ่งรู้ว่ารถปี21นี่นะตั้งแต่ปี20ไปมันเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นหน้าของ MU-X ก็คือไม่ต้องแต่งเลย เดิมๆมาได้จังสี่ก็คือแบบโอ้โห ถ้าสมัยของผมนะครับ เปลี่ยนจังเสียหนาเนี่ยคือ30,000เลยนะ 30,000นะ MU-X อะแต่ว่าเนี่ยแบบไม่ต้องให้อย่างเราแต่มารอเลยนะครับ กับไฟเลี้ยวตัวใหม่พร้อม ไฟเลี้ยวใหม่ พอจะเห็นนะครับอ่ะผู้ใดที่มาคันนี้นะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันเบิ้งนะครับว่า มันเป็น นานี้แล้วมันรอบอหรือบอรอนะครับอ่ะหรือว่าอยากจะโทรสอบถามก็สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0886932218 นะครับซอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ช่วงนี้ไล่หน่อย ฝากกันเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายครับ